เขาวันนี้จะไม่ได้มารายการแต่จะมาทำจังโจโน่จิ๋วในสมุดเล่มใหม่ของเรานี่เอง เราก็แอบวาดตรงนี้ไปแล้วนะคะ จะทำตรงนี้อ่ะ โอเค แต่เราสัญญานะว่าเราไม่มีกาวอะ พูดจริงอะ เราหากาวเยอะมาก แต่ก็ไม่เจอกาว ไม่เอา งั้นวันนี้ก็ต้องทำจังโจโน่กัน เราจะทำจากกระดาษนี้ก่อนเลยนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนก็จะทำเป็น จังโจโน่ ไม่ ยา โอ้ยพอไม่เอา โอ้ ไงเป็นงั้น <laughs> ดาองกือ ดาองเกะ อ่ะดูกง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  ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ อะไรก็อุ๊ย อันนี้ไม่มีสีมาติดตรงนี้ ตึง ใช้คัตเตอร์ดูแบบไม่ถนัดเท่าไหร่ โอ้ my หล่นอีกคิดจะทำจังโจโน่เสร็จไหมวันนี้ โอเคงั้นตัดภาพไปตอนที่เราตัดอันนี้หมด โอเคทุกคนเราไม่ตัดภาพแล้วขี้เกียจ เรามาตัดด้วยกรรไกรยักษ์กันเลยดีกว่า เราจะได้แบบโอ้ my god มาก อ่ะ สำหรับเราขอโทษด้วยนะคะใจหายไปนานเลย แต่ก็ไม่ได้นานนะ ไม่ได้นานขนาดแบบลืม ยังไม่ทันได้ลืมเลยนะคะทุกคนระนึกทุกคนตลอดเวลาเลย บางทีก็ห่างหายไปนานบ้างอะคือเราเป็นอะไรก็ไม่รู้อะตอนที่ เปิดเทอมมัน มีเวลา เท่า กันกับปิดเทอมเลยอะ อยากรู้มากทำไม แต่เราก็จะทำจังโจโน่นะคะ เราก็มีขยะนะ อยู่ นะคะ ไม่จริงๆก็ไม่เยอะอะเพราะว่า ขยะเราเนี่ยทิ้งลงถังขยะหมดแล้ว ก็เขาเขียนไว้ว่า ถัง จุดทิ้งถังขยะโอ้ยไม่ใช่ จุดทิ้งขยะ <laughs> เรา โอเค เราเพิ่งเรียนไฟวันทอล์กเสร็จ ก็เลยแบตเหลือน้อย แบต iPad เราเหลือน้อยแล้ว ก็เลยคิดว่าจะพัก iPad ไว้ก่อน ก็มานั่งทำคลิปดีกว่า ทุกคนก็น่าจะคิดถึงเราเนาะ แถมตอนนี้ ช่วยกันกดติดตามกดไลค์ด้วยนะเพราะว่า ตอนนี้พยายามบริหารผู้ติดตามอยู่ ว้าย กล้องหล่นทุกคน กล้องหล่นนะ ไม่เป็นไรใช่ไหมถ้าเราตั้งผิดมุมอ่ะเพราะว่ากล้องหล่นคาทุกคนเลยอะทุกคนเห็นนะ ใช่ไหม ใช่ต้องเห็นด้วย ตัดยากมาก ขออภัยมาก กล้องหล่นครั้งที่สองแล้ว ส่วนกระดาษที่เหลือเราก็ไม่ทิ้งนะคะจะเอาไปเขียนอย่างอื่น แต่มันน่าจะเล็กมากเลยนะกว่าจะเหลือได้เนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคเราจะตัดจากส่วนแรกก่อนอันนี้นะ ไปดูตอนตัดเสร็จกัน โอเคทุกคนเสร็จแล้วอุ้ยถังขยะว้ามาจากไหนก็ไม่รู้ ถังขยะยักษ์ ดะอึก อึก อึก อึกเออตุงตะ โอเค แล้วก็เธอโผล่มาจากไหน ฉันก็ไม่รู้เธอจะทำให้ใจฉัน หวั่นหวั่นหวั่นไหว ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าเราจะต้องเอาอะไรมาติด เราก็ใช้สกอตเทปสิ <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ เพราะว่าเรา ไม่รู้อ่ะ โอ้ย ใช้กาวสองหน้า ไหม น่าจะไม่อ่ะ เฮ้ย เหมือนเรามีกาวอยู่นะ มันอยู่ในช่อง โอเคทุกคน หันมาทางนี้เลยนะจ๊ะ นี่ ในช่องสกอตเทปไหนกาว อ่ะ นี่กาว อุ้ย ยาก เออ โอ้ย ลงไปข้างล่าง อันนี้คือขยะที่เราจะเอามาทำ <laughs> หมึกกรุบ แล้วก็เป็น ที่ติด นะครับ ฟู แล้วก็ อะไรอีกดี เฮ้ย เจอแล้วทุกคน กระป๋องนี้ไง กระป๋องเนี้ย เราเคยเห็นครั้งหนึ่ง มันมีเปลือกลูกอมอยู่ในนี้เต็มเลย อุ้ย แกะยากมาก อุ้ย แกะไม่ออกอะต้องไปปลาแกะ ใช่ไหม ไม่ใช่เปลือกขนมปัง ก็ใช่ไปนึงนะป้าขาแกะให้ โอเคทุกคนเรากลับมาต่อ โอเคทุกคนเราแกะได้แล้ว นี่ไงขยะ เฮ้ย ไม่ใช่นี่นะ มันต้องกินใช่ไหมถึงมันจะมีขยะในกล่องนี้ ได้เลยเดี๋ยวฉันกิน ไป ตัดทั้งหมด2อันเสร็จไปดู อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่เรามาทำจังโจโน่จากขยะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยทำจังโจโน่จากขยะเนาะ เพราะปกติขยะเราจะทิ้ง หมดเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย ขยะเต็มโต๊ะเลย กินวิตามินซีก่อนละกัน งำ มา ถึงเวลา ติดกันแล้ว นะคะ ทุกคน มันจะติดตรงนี้ กาวก็แอบแบบ เหมือนพังเลยอะ เสร็จหนึ่ง ต่อไปเราก็จะทำตรงนี้นะคะ การทำจังโจโน่เหรอ เราก็เคยทำจังโจโน่จากจังสุวงบัสด้วยนะคะทุกคน ทำมาหลายหน้าแล้วแหละ เดี๋ยวจะให้ดูตอนท้ายคลิปนะคะ ก็จะได้เป็นเซอร์ไพรส์ เลยนะครับทุกคน ใครอยากได้กดที่ตะกร้าเลยจ้า โอ้อันนี้ติดตรงนี้ละกัน ทาตรงนี้ได้เนาะ กาวก็ใช้เปลืองเปลือง ทุกคน เราจะแบบ ปลื้มปลื้มปะตะปิม ตาลาตาลาลา แค่เป็นได้แค่ไหน เกิดเป็นได้แค่ไหนนะนะ ตอนนี้ผู้ติดตามจะครบ500คนแล้วนะคะทุกคนช่วยกันกดติดตามให้ครบ500เลยเราจะทำ ทาแป้งหน้าขาวเยอะๆเลย โดนแน่นอนเลยเรา แต่เราก็จะทำเพื่อผู้ติดตามทุกคนนะคะปู เฮ้โดนด่ายับแน่เลย Why baby what's up กินนมนิดนึง ก็ยืนใส่กันบ้านหน้าเธอคิดอะไร วิตามินซีหล่น หล่นได้ไงไม่รู้ Why ตึ๊กตึงตึ๊กตึ๊กตึงตึ๊ก เฮ้ยทำไร โอ้ทุกคนพ่อเราเองนะ พ่อเราขอ iPad เราอะแตกไปเนี่ย ฮ่า น่าสัมภาษณ์แน่นอนเลยอ่ะ อุ้ยมีอีกไม่โอ๊ย วันนี้เราก็จะไม่พากย์เสียงเช่นเดิมนะคะ ขอเป็น ASMR เลยละกัน Why? เดี๋ยวจะรีบไปไหนดิกันดีดิกันดิกัน Why? มันคือแบบตรงจังหวะมาก แต่เราไม่ได้พากย์เสียงนะคะ เราอัดไปด้วยแล้วเราก็พูดไปด้วยเลย ฮ่าฮ่าฮ่า เราอัดในแอปวิดีโอ ทุกคนก็จะมี ที่ทุกคนถ่ายรูปกันน่ะ นั่นแหละ เราก็อัดในนั้น แล้วก็ค่อยเอามาลง แต่ว่าใน iPad เราทำไม่ได้อะต้องทำในโทรศัพท์พ่อเรา เศร้านั้น อย่าดราม่ากันนะคะว่าเราไม่มีโทรศัพท์ เรามีค่ะ ต่อไปเราก็จะตัด อันนี้นะคะ หมึกไม่กรุบ งั้นเดี๋ยวเราไปตัดให้หมดกันนะคะ นี่นะคะทุกคนเราตัดได้ประมาณนี้แล้ว แต่ว่าเราตัดข้างหลังอะเราตัดอันนี้แล้วมันมาอยู่ข้างหน้า มันก็เลยแบบนี้งั้นเราไปตัดกันต่อ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ และนี่คือที่เหลือจากถุง <laughs> แล้วเรามาใส่กันเลยดีกว่า เราก็เป็นคนชอบประดิษฐ์อยู่แล้วอะเนาะ มันก็ต้องไม่พลาดค่ะ จังโจโน่ เราจะบอกนะว่าจังโจโน่หมายความว่าอะไร คำว่าจังเนี่ยในภาษาอังกฤษแปลว่าขยะหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ ส่วนโจโน่แปลว่าสมุดบันทึก กลายเป็นสมุดบันทึกขยะ แบบจังโจโน่เดี๋ยวนี้ดังมากค่ะ เมื่อก่อนเราทำ Daddy Daddy อะเอาสติกเกอร์มาแปะ แปะ คือเมื่อก่อนเราก็ไม่รู้เรื่องไง ก็มาแปะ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 อยู่นั่นน่ะ ไว้ตรงนี้ละกัน ไว้ตรงไหนดี ยังไม่รู้เลย ไว้ตรงนี้ได้ไหม เกี่ยวกับหมึกกรุบ รสอร่อยมาก โซเดียม 400 โหตะบ้า ดูสิว่าโซเดียมเท่าไหร่ 480 โหตะบ้า ตาย แต่เราก็ชอบกินน้ำหมึกกรุบแล้วเนี่ย แสงออกมา แสงมาจากไหนอ่ะ โอเคทุกคน แสงมาจากไหน ไม่ได้เปิดนะ
อ่ะใครเปิด
แสงมาจากไหนอ่ะ
โทรศัพท์
อ้าว
ไม่เปิดแล้วใครเปิดอ่ะ ใช้อยู่คนเดียว
ไหน
อืม
ก็ไม่ได้เปิด
ไม่สามารถปิดไฟฉายได้เนื่องจาก กล้องถ่ายรูปใช้ไฟอยู่อ๋อ เปิดกล้องเหรอ
ไม่เป็นไรแล้ว
นี่ไง ปิดไฟได้
โอเคทุกคน โอ้ย
ใช่ ตกใจใครเปิด
ตกกระจายหมดทุกอย่างจ้ะ โอ้ my god อันนี้ใส่ ใช้กาวไม่ได้ใช้สกอตเทปติดตรงไปเตยตุ้ง ตุงตุงตุงโอ้อีกแล้ว ยกมาทั้งแผงเลยละกัน โอ้ยทำไมโต๊ะแบบ โอ้ยเก็บคนเดียว พ่อไม่ช่วยเหลือใครเลย มัวแต่นั่งเล่นเกม อยู่ตลอดเวลา ปึ๊บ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  วันนี้อย่าลืมนะว่าเราไปโมชิโมชิกับเพื่อนมาที่เราอย่างที่เรากำลังใช้อยู่เนี่ยก็เป็นหมึกกรุบเนี่ย เราก็ไปซื้อมาจากโมชิโมชิเหมือนกัน ทุกคนก็จะไปเคยไปนะโมชิโมชิที่เซ็นทรัลศาลายานั่นเอง มันเผ็ด แต่มันก็ไม่ได้เผ็ดสำหรับเรา เดี๋ยวก็จะหยิบสติกเกอร์มาติดเพิ่มนิดนึงนะคะ เอาสติกเกอร์ไหนดี สติ๊กเกอร์ก็เยอะเอานี้แล้วกันกับอันนี้ เอามาแค่2อันพอ เดี๋ยวเกลือ เจ้าของเกลือหมด จะมองกันที่ภายนอก แล้วมองกันที่ภายใน โปรดมองกัน อันนี้เราไม่ต้องรีบทำแล้วอะเพราะว่าพ่อเราไปไหนก็ไม่รู้ ก็ไม่ได้อยู่หน้าบ้านด้วยอะ แล้วเราก็อยู่ในบ้านคนเดียวอะ เฮ้ยน่ากลัว โอ้ ดูละ เดินคนเดียว อะไรอะพัสดุอะไรมา เดินคนเดียวติดคนเดียว ไม่รู้เรื่องอะไรเลย พัสดุอะไรก็ไม่รู้ ดูใจ Let's go
เดี๋ยวเตรียมเปลี่ยนชุด
What the
ค่อยเตรียมตัว
什么这个？注意这个咋？
โกโก้ You know โกโก้
Go go we go go.
โกโก้ You know peace peace
ใครโครีกระตากระตีกระตะกระตะกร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 ะตะกระตาดูตรง วารีกระตาตา ตามตาตังโตโตกาตา
You know dog dog นะไม่ใช่ dog นะ
กันจะเขาเขา
dog dog คือท่าเรือ dog นะ
แล้วก็ ตร
ถ้า dog คือหมานะ
ง การมาคอยจูคน
dog dog ไม่ใช่ dog นะ
ที่อัดคลิปอยู่ เดินคนเดียว ไม่มีวันรู้อะไร
ชุดลูกปัด
เฮ้ยอัดคลิปอยู่
Yes.
อัดคลิปอยู่ค่ะ เดินคนเดียว ไม่รู้สึก เราก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน จังโจโน่ใบแรกของเรา เดี๋ยวเราให้ดูหน้าเต็มๆเลยแต่ว่าเราต้องเคลียร์ โต๊ะกันก่อน เรามาเคลียร์โต๊ะกันดีกว่า ก่อนแรกเราก็จะค่อยๆทยอย โอ๊ยอุตส่าห์เหลือไว้ แบบนี้เลยเก็บว้า เดินคนเดียว รู้คนเดียว ไม่มีอะไร อุ้ยลืมเอาอันนี้ ไม่เป็นไร EP หน้าละกัน
ไม่เหรอ ไม่เหรอ
นี่นะคะทุกคนอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึง
นี่เหรอ วิตามินน่ะ ปกติฝรั่งเขาไม่เรียกวิตามินนะเขาเรียกไว ตามิน แต่คนไทยเรียกวิ ใช่ไหม teacher ใช้คำว่าอะไร ไวตาซี ใช่ไหม ใช่ไหม
ประมาณนี้เลยนะคะเคลียร์ตัวสวย
เขาเรียกว่าไวตามินซี ไวตา
เอ้า
กูกู
นี่นะคะทุกคน ตอนนี้เลย จังโจโน่ของเราใบแร
อ๋อ อ๋อน่ารักอ่ะ
ก
บริโภคแต่น้อยออกกำลังกายเต้น สุขภาพ ออกกำลังกายออกกำลังกายออกกำลังกาย
บริโภคแต่น้อยออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ โห สุขภาพ เร็วมาก โอ้ย <laughs> โอ้ตีจนแมลงวันออกเลยสิว่า
โอ้ยจน
ทุกคน
ไปเปลี่ยนชุดค่ะ
ดูโซเดียม
ไป
ดูโซเดียมดิทุกคน
บ๊ายบายนะทุกคน
480 บ๊ายบายค่ะทุกคนไปละ